ครับ นาวอนมาอีกแต้มแล้วครับผม กับไอ้นินครับผม นินน้อยไซส์งามๆกับสปิวครับผมเบิ้งสปิว
โอ้
มาแล้วครับนาวอนได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับผม สัมภาษณ์นะครับนาวอนวันนี้เห็นตอดเห็นว่าตอดดู
โอ้ตัวดูขนาด
ว่า ตัวนี้มันกินอย่างกินใส่เดือนป่ะ
แต่ เดือนครับ
อ๋อโอเค
แต่ อันนี้มันประทันไหม
แต่
มันนึงนะเขาในป่าในลงในเบิ่งเปียก
<laughs>
เอาประทัน
โอเคครับผมเดี๋ยวเข้ามาติดตามนาวอนกันครับผม
ลุ้นกันไหมครับ
ว่าปลานินมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ สองแต้มแล้วครับวันนี้นาวอนเป็นพระเอกนะครับ กับชิงหลิวของเราครับผมกินอะไรนาวอน
ไปเดือนครับ
กินใส่เดือนโอ้ ปลานินใส่งามๆครับผมอู้ใส่ใหญ่ขึ้นมาครับผม โอ้
นี่ครับ
ไม่เห็นตอนซิดเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าอันนี้ก็ นักกึ่มก็มาหนึ่งแต้มครับผมแต้มที่10ครับผม
เต็มที่10
แต้มที่11แล้ว
11 11
เนี่ยแต้มที่10ครับ กับจานกึ่มกับนักกึ่มนี่แต้มที่11กินยังครับกินไส้เดือนครับผม
ไส้เดือนไส้เดือน
โอ้ขั้นนี้เพิ่งโยนลงบ่ทันโดนครับผมโยนลงเมื่อกี้เอาละ
ไปเดียวนะครับ
โอ้หมานครับหมาน
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้ โอ้
โอ้ รุ่นใหญ่
ครับนั่นน่ะ แล่นเขาปลาโอ้
โอ้
ปลาตะเพียนครับผม
เอามาพี่นะพี่
ตะเพียนครับนั่นฮะ
เดือดซองเดือดซองเดือดซอง
ใส่สวยเลยครับผม
เออทางพี่ทางพี่
โอ้น่า นั่นนะครับใส่สวยครับผมตะเพียนใส่งามมาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม ใส่งามเลยวันนี้
ว้าว
สวัสดีครับเพื่อนๆนั่นนะ วันนี้เรามาตกปลากันครับผม เพื่อนๆนั่นนะ เรามาตกปลากันครับวันนี้ สูตรเหยื่อเรามีสองสูตรครับผม เหยื่อสูตรหนึ่งก็จะมี ลำ ขนมปัง
อี
ผักชี
รวย
<laughs> มีผักชีครับผมมีกล้วย มีอย่างอีกจัน
หัวงาน
หัวอาหาร ครับผมนมแมวมีบ่นมแมว
หนึ่งบูมีบูมี
บ่มีเนาะครับ มีอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตร มะพร้าวว่ะ
ข้าวมะพร้าวกับขนมปัง
เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งสองสูตรแบบ สูตรผสมเองครับผมสูตรบ้านๆมันนี้ก็มากับจานวอนครับผม กับจานกึ่มถือกล่องครับ เดี๋ยวขอมัดเบ็ดต่อเบ็ดกันครับผมเดี๋ยวเรากันไปลุ้นกันครับ
ไปใส่คอม ใส่บัว เอาลงหมดเลยเหรอเจ้าลงไหนเลย เนื้อ แตก
อยู่ในถุง
ไป นี่เจ้
ครับนั่นนะทีนี้เราก็ ลงเบ็ดกันเบิดแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันครับว่า จะเป็นยังไง ไม้นี้เรามาอ่อยไว้อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับผม เดี๋ยวอาทิตย์นี้เรามารอรุ้นกันครับ โอ้ สองรอบแล้วท่านนี่
หัดสุดไหมสุดไหม
<laughs> สองรอบแล้วครับผม มาหนึ่งแต้มครับนั่นน่ะ เมื่อกี้ผม กล้องปิดไว้ครับปลาขาวไซส์งามๆครับผม กับ เหยื่อของเรา สูตร มีผักชีครับผม สูตรผักชี เป็นสัญญาณที่ดีแล้วครับผมนั่นน่ะมาแต้มหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมครับผม ฟังผลนาวอนเราไปตกสปิว แล้วก็มาแต้มหนึ่งแล้วครับผม
เอาเลย อันนี้
ฮะปลานินดิเอา ปลานินก็มาครับผม เอามีปลานินสิ โอ้ มาแล้วครับนาวอนได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับผม สัมภาษณ์นะครับนาวอน
มาได้ลุ้น ฮะ
วันนี้เห็นตอดเห็นว่าตอดดู
โอ้ตัวดูขนาด
ว่า ตัวนี้มันกินยังกินใส่เดือนป่ะ
แต่ เดือนครับ
อ๋อโอเค
แต่ อันนี้มันประทันไหม
แต่
วันนึงนะเขาในป่าในลงในบางเปียก
<laughs>
เอาประทัน
โอเคครับผมเดี๋ยวเข้ามาติดตามนาวอนกันครับผม
ลุ้นกันไหมครับ
ว่าปลานินมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ สองแต้มแล้วครับวันนี้ครับนาวอนก็ได้มาแต้มหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราก็มาลุ้นหนาดินกันต่อครับนาวอนเพิ่นได้จากสปิวครับผม เห็นว่าตอดหลายเทื่อเลยแหละ ฟังนะคุณ เราก็มาลุ้นหน้าดินกันต่อครับ นาวอนมาอีกแต้มแล้วครับผม นาวอนมาอีกแต้มแล้วท่านผู้ชม นาวอนมาอีกแต้มแล้วครับผม กับไอ้นินครับผม นินน้อยไซส์งามๆกับสปิวครับผมลงสปิว
สกิลครับ ก็เรื่อยๆอยู่
ใครอยู่
เป็นห่มเด้ ผมเลย ห่อนยัง
<laughs> แดดเลย แดดคักๆเลยครับท่านผู้ชม
ไปบ่ ไม่เข้าบ่
มากินข้าวกันนะหิวข้าวแล้ว
เงี้ยวเข้าแล้วเนี่ย ท้องห้องรูปรูปรูปเลยนะ ไปท้องนั่งฟังเสียงส่งห้อง
ครับ กระชังได้ลงน้ำครับวันนี้3แต้มครับผม โดยผลงานนาวอน2แต้ม แต่ว่าหน้าดินเราเหมือนเดิมครับผม เงียบมากเลยครับ เดี๋ยวเรากินข้าวกันครับเดี๋ยวกันไปหลุ่นกันต่อ มากินข้าวครับนะท่านผู้ชม
ให้ ปูยาก่อน
ให้ปูญากัน
ได้อยู่
เดี๋ยวเพิ่นให้มัน
ต้องให้ดู
เจ็บครับ
เด็กพอแล้ว
ผู้ใหญ่เอ้ยมากินข้าวเด้อ
มีมันเด้อ
ให้ลูกหลานมันมาแน่เด้อ
พอเลยต้มแรงนะเด้อ
ไม่ได้ใช้แรงใช้ง่ายเนี่ย กินกับต้มปลาคือเก่าดีแหละ ต้มปลากับแก้ว มันมาเนี่ย
ต้มปลา มีสองเจียวนะครับผม
มาครับผมนั่นน่ะ
เขาแล้วครับ
เขาปลาน้ำกัน
เอานี่ลงนี่กันนะ
แก้วปะ
ตัวนี้เพราะมันเจียวแห้ง มานี่มาเคี้ยวๆนี่ เอามันเลยมันเคี้ยวเผ็ดกว่านี้อีกนะ
จนนั้นมันสุกแล้วมันบ่เผ็ดเด้
บ่เอาแล้วเผ็ด
ครับ ลูกโดดสัดเข้าไป
โอ้ผมเยอะจ้ะ
ต้มปลา
กระเพาะไม่ดีทำไมไป
บ่อยู่กลางทุ่งนาบ่
บ่แพ้
บ่อยู่
ธรรมชาติ บ่ธรรมชาติมีอยู่เด้ มันไปใช้เบ็ดนี่นะ
เอาละครับเพื่อนๆนั่นนะเดี๋ยวเรามา รอรุ่นช่วงบ่ายกันครับผม ว่าช่วงบ่ายมันจะมีอาการให้บ่ครับผม มันจะมีอาการ ปลายกระดิกบ่เดี๋ยวสิมีอาการหยังครับผม เดี๋ยวมารอรุ่นกัน ไป เดี๋ยวไปรอชมช่วงบ่ายกันครับ โอ้ยหลุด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 พอดี
ว่ามันกินแตงโดนละเดี๋ยว
ว่าอยู่ โอ้ย โดดขามเลย โอ้ มาแล้วครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับ ของน้ากึ่มแกเบ็ดเอาไปไว้พุ่นครับผม มาแล้วครับขาวสร้อยไส้งามๆกินได้ยามไหนบุ ครับมาหนึ่งแต้มครับผมใช้งามครับ สุดยอดครับนั่นนะมาแล้วครับ โดดตัวลอยเลย โอเค มาสี่แต้มแล้ว รอดเหี้ยวครับวันนี้ ตึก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 โอ้ยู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 
อยู่ดิ
ยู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  ยูครับยูยู เอ้ยนินครับนิ้น
โอ นินไซสวย
นินใสสวยๆครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ นี่หมานป้าน้องพ้องป้าพี่บอกแล้ว ตอนบ่ายเริ่มมาแล้วครับ นินใสสวยครับผมแต้มที่ห้ามาแล้วครับนั่นนะ วันนี้ รอดแห้วครับ <laughs> วันนี้รอดแห้วครับนั่นนะ โอเค แต้มที่ห้ามาแล้ว โอเคนั่นนะ จำครับ วันนี้รอดแห้วครับผม มาเรื่อยๆครับนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3แล้วครับ มาแล้ว5แต้มเดี๋ยวเราไป รอลุ้นกันต่อครับ จนพุ่นละหอนหมดแรงหมดแล้วครับผม รอจนถึงตอนเย็นเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค โอเคครับ โอเคนะครับ นอนรอก็ได้ครับ ปอด คือใส่เงี้ยอาจารย์ ปอด มาวอน ต้องมาติดตามนะวอนแล้วบอดใส่ เครื่องโลได้ครับผมใหญ่กว่าฝ่ามืออีก โอ้ พระเอกกูนี่พระเอกว่าแหละครับผม <laughs> โอ้ วันนี้นวรเป็นพระเอกนะครับ กับคิงหลิวของเราครับผมกินอะไรนวร
ไปเลื่อนครับ
กินใส่เดือนโอ้ ปลานิลใส่งามๆครับผม ปลานิลใส่งามๆกับ นวรครับ
ใช้ครึ่งโล
เครื่องโลได้ครับผมแก้ว แก้วครับพี่น้องแก้ว
เป็นไงอาจารย์ ติดบ่
เฮ้ยยู ขาวสร้อยมาอีกแล้วครับผม ขาวสร้อย กับเบ็ดน้ากึมครับผม
ขออีกรอบสอง
น้ากึมมาอีกแล้ว แต้มที่7มาแล้วครับผม โอ้นากึมเอาไปพุ่นเขาดีตัวเนี่ย <laughs> เขาท่าเขาท่า ขาวสร้อยใส่งามๆครับผมแต้มที่7มาแล้วครับ โอเค ถ้าลงกระสั่งถือว่าได้ครับผมแต่ว่าลงกระสั่งอย่าฝ่าเพื่อยางไปดิ้นหลุดมือกับว่าแห้ง <laughs> มาอีกแต้มแต้มที่7ไม่ฟาวนะครับพี่น้อง คลิปนี้ไม่ฟาวนะครับไม่ปามด้วยครับผม เป็นพระเอกกันทั่วหน้าครับ ฟ้าหน่อยเด้อ ขาวสร้อยเด้อ หนาวอนมาอีกแต้มแล้วครับผมแต้มที่8ครับผมขาวสร้อย
ครับ
ขาวสร้อยใส่งามๆเก็บไปเรื่อยๆเนาะ
หน่อยๆก็เก็บไปครับ ครับ
<laughs> หน่อยก็นับแต้มกันนะครับผมเนี่ย เราเก็บแต้มอีกแล้วครับ
ว้าว
<laughs> ใหญ่จริงๆครับพี่น้อง
เนี่ยบ่แตก
อยู่ไหมอยู่ไหม ค่อนข้างว่าจะมีตัวนะท่านผู้ชม มีตัว มีตัวครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ มาอีกแต้มแล้วครับผมท่านผู้ชม ขาวสร้อยไส้งามๆแต้มที่9มาแล้วครับ ครับนะวันนี้รอดแห้วครับเหยื่อเราดีครับผมวันนี้ มาแล้วแต้มที่9มาแล้วครับ
โอ้คือโปรยดีอะ
เห็นบ่อยู่ไหม อยู่ รายการไหม อยู่โอ้ ไปเอา
อยู่เลยนะ
โอ้ ปลายังวะ ปลายังคือแห้งแก <laughs> ปลาอะไรครับนั่นนะ จะลอกมันกันนะนิ่น โอ้นิ่นครับนิ่น
สองสอง
ใหญ่ๆเลย
โอ้ใส่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผม มาแล้วโอ้กินยังไงจ๊ะอุ้ย
โอ้อยู่ โอ้โห
อยู่ไหม อยู่เหมือนกันครับผม
มาสองมาสอง
เฮ้ยโอ้ยขาวสร้อยครับผม
รู้เขาสร้อยครับปานิน
ว้าว โอ้ตัวนั้นกินนางหมูตัวนั้นจ้ะ
กำลังมูดแต่
ตัวนั้นกินนางหมู
โอ
ปลานิลกินนางหมูครับผมขาวสร้อย
้
วัวขี้กระเลื่อน
กิน ขี้กระเดือนโอ้ขี้กระเดือน มาพร้อมกันเลยครับนั่นนะ
พอไปแข่งอยู่
จำมาครับผมเหยื่อของเฮานี่ได้การครับ แต้มที่12 13
13ตัว
แต้มที่13ครับวันนี้นั่นนะ ชิงหลิวนาวอนกับเขาเรื่อยๆครับผม
ก็ได้เรื่อย
เรื่อยๆอยู่ ปลานิลเขากินขี้กระเดือนครับผมกินไส้เดือน13แต้มครับท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่าดิ้นอย่าดิ้น
นี่
ๆนี่ก็มานะครับ สวยงามๆเลย
เอาอีกแล้ว
ครับ
โอ้
จะเลื่อนครับ
แต้มที่
สวยงามๆเลย
3บ่
14
4โอ้
ครับ
ทันที่14โอเค แต้มที่15ใช่แล้วจันวอน ใส่ แต้มที่15ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่แท้
นี่ตัวใหญ่
<laughs> นี่ก็นับเป็นแต้มครับ
ผู้ชมมาอีกแล้วครับ ปลาอะไร นินอีกแล้วครับนินอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่
นะ
นินอีกแล้ว แต้มที่16มาแล้วครับผม แม่น16แต้มมาแล้วครับนั่นนะ
16แต้มมาเลย
แต่ว่าตอนนี้ก็ สองหลังก็ยังกินอยู่ครับยังดืดดืดดืดอยู่ ขำมาเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผม เริ่มมีไซส์ครับนั่นนะ 16แต้มครับ วันนี้ไม่แห้วนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้อากาศมันเริ่มร้อนแล้วครับปลามันก็เริ่มกินเหยื่อแล้ว แต่อากาศมันหนาวมันก็กินยากอยู่ ถึงว่าเหยื่อดีส่ำใดก็บ่ค่อยกินครับ <laughs> หนาวอ่อนคือว่าปลาอีหยังมาสั่นมันเป็นตัวจังได <laughs> น้ำแต้มวะ
นับอยู่
<laughs>
ก็ทึกท้องเนาะตอนนี้
ก็ท้องว่าเด้อ
แม่น
โอ้ปลาขาวปลาขาวหน้า
เข้าหน้าเดียว
งานปลาขาวหน้าเฮา
หยิบไปเลยนับจำไป
นับแต้มกันแต้มที่17ครับผม
ครับ
แต่ที่ปล่อยก็ตายครับมันเป็นแผลแล้ว
ครับ ใส่ออกแล้ว
ใส่ออกแล้วครับผมปล่อยบ่ได้แล้วครับผม ก็นับแต้มคือเก่าครับ แต่มันกอปากพอปล่อยครับแต่ว่านี่มันกอท้องมันใส่ออกครับ ฮะ <laughs> แต้มที่17แต้มบ่นับแต้มบ่ <laughs> ตอนเช้านี่มิแต่ใส่หน่อยๆครับผม แรงมาใส่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ แรงมาใส่ครึ่งกิโลตลอด
ใส่ มิแต่ใส่เครื่องโลขึ้นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเอาในคลิปครับผมว้าแต้มที่เท่าไหร่18ป่ะ18หรือ17น่าจะ18ครับผมจื้อบ่ได้แล้วครับ
ย่านครับเนี่ย
ปลามันดึงย้อนได้ทีนี้
ติดป่ะ
ดึงย้อน
ติดป่ะ
นักอยู่นักอยู่จัน มาแล้วมาแล้ว
ทึกป่ะ เขามาทึกจะโดนแล้วได้กว่าเนี่ย
โอ้ได้อันนี้มันนำ <laughs> ได้เกี่ยวว่าสองขั้นเลย <laughs> โอเคครับนั่นนะขาวสร้อยไส้งามๆ แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว <laughs> มาเรื่อยมาเรื่อยขาวสร้อยไส้งามๆครับผม ครับ แก้วครับแก้ว มาเรื่อยๆครับ
นี่ สอง เซ็ตกล้องก่อนเซ็ตกล้อง เอาแล้ว
อยู่ดอกนี้อยู่ ครับพี่น้องอยู่แท้ถ้าเป็นแนวนี้อยู่ ครับ เอาขึ้นเรียนกับคุณวะ อย่าเล่นกับไป
โอ้ตัวใหญ่แท้
อย่าเล่นกับไป โอ้ โอ้ย
โอ้ รุ่นใหญ่
ครับนั่นน่ะ เล่นกับปลาโอ้
โอ้
ปลาตะเพียนครับผม
เอามาพี่นะพี่แดดซองแดดซองแดดซอง
ตะเพียนครับนั่นนะ ใส่สวยเลยครับผม
เออทางพี่ทางพี่
โอ้น่ะ นั่นนะครับใส่สวยครับผมตะเพียนใส่งามๆมาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม ใส่งามเลยมานี่
ว้าว
แก้วครับแก้ว สุดยอดครับนั่นนะก็ถือว่ารอดแห้วครับงานมาอีกแล้ว มีมาเรื่อยๆครับนั่นนะ นี่นานาได้ชมกันครับวันนี้
จะเต็มกระสังแล้วครับ
ครับผมโอ้ กับเหยื่อสูตรใหม่ของเราครับผมแล้วก็อากาศมันเริ่มเปลี่ยนครับอากาศช่วงนี้เริ่มร้อนแล้ว ปลาก็เริ่มกินเหยื่อเริ่มเข้าครับ โอเคครับนั่นนะ เกือบเข้าป่าครับเมื่อกี้เกือบบ่ได้ ถ้าเข้าป่านี่แล้วเลย
เออเดี๋ยวเท้า
เอาไหมจ๊ะเอาไหม
เอาแล้ว
ทันบ่เฮ้ยมีตัวครับท่านผู้ชม มีตัวมาอีกแล้ว แน่ ขาวสร้อยใส่งามๆแก้ว ครับนั่นนะ มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับผมเป็นแต้มที่เท่าใดบ่รู้ละ20 กว่าแต้มแล้วครับวันนี้20 กว่าแล้วครับ โอเคครับท่านผู้ชม มา
เพลงงามๆ
ครับ
ขอสร้อย
กล่องดับครับผมกล่องดับเอง ไม่ได้ช็อตเยื่อปลาเลยครับผม นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำลงแล้วครับผม ตัวนี้ก็เหยื่อล็อตชุดสุดท้ายของเราครับ เหยื่อล็อตสุดท้ายแล้วครับนะ เดี๋ยวนี่แหละถ้าปลากินหรือบ่กินล็อตนี้ก็สิเก็บเบ็ดกลับแล้วครับผม ครับโอเคครับนะ วันนี้เราก็กลับบ้านกันละเก็บ เบ็ดเก็บอุปกรณ์กันแล้วครับผม ตัวนี้เหยื่อก็เป็นเหยื่อล็อตสุดท้ายเรา วันนี้20 กว่าแต้มครับผมได้งามๆเป็นไงนะวัน ภาคภูมิใจไหมวันนี้
มื้อนี้ก็โอเคอยู่บ่ป้ามคือแต่ละเทื่อ แต่ละเทื่อนี่โอ้ บ่ได้กินแต่ข้าวง่าย
<laughs>
ข้าวสวยเลย
ดังเทียหอยว่าอยากกินข้าวประมาณ <laughs>
แต่เทื่อก็4 โมงพุ่นล่ะกินข้าวแต่ละเทื่อน่ะ
นี่นักกึมมันก็เบ็ดเพิ่นลงมันก็ได้หลายแต้มอยู่ครับ ประมาณ 3-4 แต้มอยู่ เบิ่งเอาในคลิปครับเบ็ดนักกึมแต่ผมเป็นคนไป โยกขึ้นครับแล้วถือกล้องให้ครับผม โอเค อันนี้ก็ผลงานของเราครับผม ผลงานของเราก็หลายแต้มครับนั่นนะ ครับ หลายแต้มครับวันนี้ ครับมีตะเพียนใส่งามๆครับผม แล้วก็ ใส่ละครับปลานิลใส่งามๆน่าจะเครื่องโลได้ครับตัวหนึ่งครับผม ปลานิลใส่ครึ่งโลได้หนึ่งตัวครับสวยๆครับนั่นนะ วันนี้ก็จบคลิปไปซ้ำนี้แล้วครับผมกับน้ำวอนครับ
ครับนี่ก็ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
กับนากึมครับผมนากึมถือกล้อง วันนี้ก็ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับนั่นนะ แก้วครับแก้วเหยื่อดี หมายไม่ดีก็เข้าครับคุณนะโม่ <laughs> ไปกลับบ้านครับผม